Accessibility Suite หรือที่เรารู้จักกันกับ Google Talkback นะครับ เวอร์ชั่น 14.2 ก็ได้ออกมาให้หลายคนได้อัปเดตกันตั้งแต่ช่วงประมาณสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายน 2567 กันแล้วนะครับโอ้ยเสียงเพี้ยนนะครับ ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลตัวเองด้วยนะ นี่ก็ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ ก็มาพบกัน วันนี้มีเวลาก็มาขยันทำสื่อเรื่อยๆกันนะครับ มีอะไรใหม่กันบ้าง ใหม่หรือเปล่าเนาะอ่ะโอเคครับผมก็เปิดเมนู Talkback กันขึ้นมานะครับ 1 นิ้วลงเลี้ยวขวา หรือ 1 นิ้วขึ้นเลี้ยวขวา หรือ 3 นิ้วแตะ 1 ครั้ง หรือเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็หา Talkback ให้เจอแล้วกัน แต่ละเครื่องอยู่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเข้าเมนู Talkback ดีกว่านะครับ ผม 3 นิ้วแตะ 1 ครั้ง ปัก
เมนู TalkBack
ต้องบอกว่าฟีเจอร์ Talkback ใหม่ๆเนี่ยจะทำให้ใช้งานแบบได้ดีเกือบทุกฟังก์ชันเนี่ยก็ควรจะเป็น Android 12 ขึ้นไปเนาะแต่บางฟีเจอร์ก็ใช้ได้เฉพาะ Android 13 Android 14 ด้วยซ้ำอ่ะโอเค เมื่อเปิดเมนู Talkback มาแล้วนะครับ เราก็ปัดขวามาเรื่อยๆหา
ซ่อนหน้าจอ
ไม่ใช่
การตั้งค่า TalkBack
การตั้งค่า Talkback ให้เจอนะครับ ปัดขวามาเรื่อยๆแล้วกันเนี่ย
คำสั่งเสียง การตั้งค่า TalkBack
การตั้งค่า Talkback หาให้เจอแล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้ามากันครับ
การตั้งค่า TalkBack
ตอนนี้ Talkback ก็เป็นเวอร์ชั่น ตอนนี้ผมวันที่สาธิตคือ 1 พฤษภาคม 2567 นะครับ 14.2 แล้ว บางเครื่องก็ยังไม่ได้เนาะ เพราะว่าอาจจะขึ้นอยู่กับยี่ห้อของแต่ละค่ายที่เขายังอาจจะอย่างเช่นไม่ขอยกตัวอย่างแล้วกัน แต่บางหลายๆยี่ห้อก็จะได้เป็น 14.2 แล้วเนาะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะต่อไปเดี๋ยวก็ได้เวอร์ชันเดียวกัน อาจจะช้ามาก หรือพร้อมกันเลยตอนนี้ หลายคนก็ได้ใช้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวลองปัดขวามา
ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack 1จาก18 อยู่ในรายการ 18 รายการ
ฟีเจอร์ใหม่ใน Talkback เดี๋ยวเข้าไปอ่านพร้อมๆกันนะครับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไป
ยินดีต้อนรับสู่ TalkBack ที่อัปเดตแล้ว
เข้าใจครับว่าอัปเดตแล้วขอบคุณครับ ปัดขวามา
หน้า1จาก5
มี 5 หน้าเลยเหรอ แต่ถ้ามี 10 หน้าเนี่ย ทศกัณฐ์เลยนะครับ ปัดขวามา
คุณทำสิ่งต่อไปนี้ได้แล้ว
ทำอะไรได้บ้างครับ ปัดขวาอีก
ควบคุมว่าจะฟังคำอธิบายอัตโนมัติของไอคอนและรูปภาพเมื่อใด
อ๋อ เมื่อก่อนก็คือถ้าเราเปิดก็เปิดหมด ปิดก็ปิดหมดอย่างเงี้ยเหรอ ปัดขวามาต่อ
รับสายด้วยท่าทางสัมผัสใหม่
แต่อันนี้รู้สึกว่ามันทำได้มานานแล้วนะ แต่ก็เพิ่งได้ข้อมูลขออนุญาตอ้างอิงนะครับเดี๋ยวค่อยไปถึงหน้านั้นแล้วบอกแล้วว่าจริงๆบางเครื่องทำได้นานแล้ว แต่บางเครื่องเขาทำไม่ได้แล้วผมก็เพิ่งรู้เพราะน้องเขาบอกว่าอ๋อ อัปเดตตัวนี้ทำให้เขาทำได้ ปัดขวามาครับ
ปรับระดับเสียงและความเร็วในการพูดของการช่วยเหลือพิเศษในการตั้งค่า TalkBack ได้โดยตรง
อ้าว ก็ปรับได้โดยตรง มันก็ปรับได้มานานแล้วนี่ แต่เดี๋ยวมาบอกกันครับว่าไอ้ที่เขาบอกอย่างเงี้ยคืออะไรครับ ปัดขวาครับ
ใช้คำสั่งใหม่สำหรับจอแสดงผลอักษรเบรล
อันนี้เราอาจจะเหมือนเดิมอ่ะ หลังๆเขาชอบเพิ่มอะไรเกี่ยวกับBraille Display หรือจอแสดงผลอักษรเบรลเยอะ แต่ว่าเขาปรับคำสั่งใหม่ให้ใช้ได้เหรอ แต่ว่าเราไม่มีให้ใช้อ่ะ ปัดขวาครับ
ดูการอัปเดตและการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญได้ในอีกไม่กี่หน้าจอถัดไป โดยจะใช้เวลาประมาณ 5 นาที คุณดูข้อมูลนี้ได้ทุกเมื่อในการตั้งค่า TalkBack ฟีเจอร์ใหม่
5 นาที ปั ดขวามา
ถัดไปปุ่ม
กดถัดไปกันเลยครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง
ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับคำอธิบายอัตโนมัติ
อันแรกคือข้อมูลคำอธิบายอัตโนมัติ อันเนี้ยเพิ่มมาจริงๆ แต่เพิ่มคือเราเลือกปรับได้ปัดขวามา
คุณควบคุมได้แล้วว่าจะฟังคำอธิบายอัตโนมัติของไอคอนและรูปภาพเมื่อใด เช่น คุณเลือกได้ว่าจะฟังคำอธิบายสำหรับตัวเลือกต่อไปนี้
มีตัวเลือกอะไรมั่งสำหรับไอคอนและรูปภาพนะครับ ตั้งย่อยได้ในการตั้งค่า TalkBack นี่แหละครับ
รูปภาพทั้งหมดหรือรูปภาพที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้น
เนี่ยก็คือเลือกได้มีตัวเลือกเจอทุกรูปให้มีคำอธิบายภาพ แต่คำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ ภาษาไทยยังไม่ได้อะหรือให้เฉพาะรูปภาพอะไรนะ
รูปภาพทั้งหมดหรือรูปภาพที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้น
หรือรูปภาพที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้นด้วยนะ บางคนก็อาจจะตั้งว่าเอาทั้งหมดเลย บางคนก็เอาเฉพาะรูปที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้นพอปัดขวาต่อครับ
ไอคอนทั้งหมดหรือไอคอนที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้น
เหมือนกันครับไอคอนบนหน้าจอเนี่ยไอคอนทั้งหมดเลยให้อ่านด้วยให้มีคำอธิบายภาพออกมา หรือ เฉพาะไอคอนที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้น ก็ บางคนก็บอกเอาเฉพาะที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้นก็ดี เพราะว่าถ้าไอคอนมันอ่านอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องเนาะ ก็ปรับย่อยได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่ใหม่จริงๆของเขาแหละ จากที่เคยมีแบบเปิดทั้งหมดอันนี้ก็ให้ จะเลือกทั้งหมดเลย หรือเฉพาะที่มันไม่มีป้ายกำกับที่มันเข้าไม่ถึงเท่านั้นน่ะปัดขวาต่อครับ
คุณปรับเปลี่ยนการตั้งค่าเหล่านี้ได้ในการตั้งค่า TalkBack คำอธิบายอัตโนมัติ
ก็ไปที่การตั้งค่า TalkBack แล้วก็ การตั้งค่าคำอธิบายอัตโนมัติเนี่ยเข้าไปปรับเปลี่ยนได้ครับ ปัดขวามาครับ
หมายเหตุปัจจุบันคำอธิบายอัตโนมัติมีให้บริการเป็นภาษาอังกฤษ
เศร้าเลยเนาะภาษาอังกฤษอย่างเดียวอ่ะเพื่อนๆ แต่ผมเศร้ายิ่งกว่า เป็นหวัดแล้ว ปัดขวาครับ
ถัดไปปุ่ม
ถัดไปครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง
ท่าทางสัมผัสใหม่ในการรับสาย
ท่าทางสัมผัสอันนี้ไม่ใหม่แล้ว ไม่ใหม่สำหรับผมและไม่ใหม่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ ซัมซุง แล้วก็หลายๆยี่ห้อเขาทำกันได้นานแล้ว ปัดขวามาครับ
หากต้องการรับสายอย่างรวดเร็วให้ใช้2นิ้วแตะ2ครั้งคุณทำท่าทางสัมผัสนี้ได้ทุกที่บนหน้าจอหมายเหตุอุปกรณ์ต้องใช้ Android 12 ขึ้นไปจึงจะใช้ท่าทางสัมผัสนี้ได้
คือ2เวลาที่คนโทรมาเราต้องบอกว่าได้ตอนนี้ที่ผมว่าทุกคนทำได้คล้ายๆกันนะ โทรศัพท์ธรรมดามาเนี่ยก็2นิ้วเคาะ2ครั้งรับ2นิ้วเคาะ2ครั้งวางตรงไหนก็ได้บนหน้าจอสัมผัส แล้วก็โทรไลน์ก็2นิ้วเคาะ2ครั้งรับ2นิ้วเคาะ2ครั้งวาง ของผมทำได้เพื่อนๆก็น่าจะทำได้คล้ายๆกัน แต่ Messenger ผมยังไม่ได้ลองแต่ของเดิม Android 13 Android 12 Android 14 ผมไม่รู้เพราะ ผม Android 12 เอง รับสายด้วย Messenger ไม่ได้ วางสายด้วย Messenger ไม่ได้นะ ก็รับสาย อันนี้ทำได้มานานแล้ว แต่ว่าได้ข้อมูลจากขออนุญาตเอ่ยถึงกล่าวถึงนะ น้องฟ้าหรือคุณฟ้าปฏิพัฒน์นะครับผม บอกว่าเมื่อก่อนพวกเสี่ยวมี่เรียวมีเนี่ยเสี่ยวมี่เรดมี่เสี่ยวมี่นะน้องเขาใช้เสี่ยวมี่อยู่ 2 นิ้วเคาะ2ครั้งรับไม่ได้ แต่พออัปเดตเป็น TalkBack 14.2 เนี่ย 2 นิ้วเคาะ2ครั้งใช้ได้ เท่ากับว่า ฟีเจอร์เนี้ยทำให้ใช้ได้กับมือถือมากรุ่นยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้บอกว่าครบทุกรุ่นนะ แต่ใครที่ไม่เคยรับ 2 นิ้วเคาะ2ครั้งรับสายได้ ลองอัปเดตเป็น TalkBack เวอร์ชัน14.2 จะรับสายได้ แต่คนที่ใช้ได้อยู่แล้วก็ใช้กันต่อไปครับ ดังนั้นคนที่ใช้ได้อยู่แล้วฟีเจอร์นี้ถือว่าไม่ใหม่ แต่คนที่ เมื่อก่อนใช้ไม่ได้ ตอนนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่สำหรับคุณนะครับ อ่ะโอเคครับ
ถัดไปปุ่ม
ปัดขวามาถัดไป 1 นิ้วจัด2ครั้งปุ๊บ
ระดับเสียงและความเร็วในการพูดของการช่วยเหลือพิเศษ
ไอระดับเสียงและ ความเร็วใช่ป่ะ อันเนี้ย
คุณปรับหน้า4จาก5คุณปรับระดับเสียงและความเร็วในการพูดของการช่วยเหลือพิเศษได้ในการตั้งค่า TalkBack เสียงและการสั่นเมื่อเปิด TalkBack คุณจะปรับการตั้งค่าเสียงเหล่านี้จากหน้าจอใดก็ได้
คือของเดิมเราจำได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองทำเลย 3 นิ้วปัดขึ้นเนี่ย
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ
มันมีมาตั้งแต่ TalkBack 14 หรือก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย พอ 3 นิ้วปัดขึ้นหรือ 3 นิ้วปัดลงเนี่ย
อักขระ อักขระระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ
แล้วเราก็ 1 นิ้วปัดขึ้นเพิ่ม 3 นิ้วปัดขึ้นหรือปัดลงจนเจอเนี่ยระดับ
อักขระ
เนี่ย
คำอักขระ
เดี๋ยวไหนเนี่ย
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษเนี่ยเราก็ปัดขึ้น
เพิ่ม
เพิ่ม ปัดขึ้น
เพิ่ม
ปัดลง
ลด
ลด ปัดลง
ลด
เนี่ย คือมันทำมาได้พักหนึ่งแล้ว หลายคนก็เลยบอกว่า มันใหม่ตรงไหนอ่ะ แล้วความเร็วการพูดเนี่ย3 นิ้วปัดขึ้นอีก
ความเร็วในการพูด
เนี่ย มันมีมานะความเร็วในการพูด 1 นิ้วปัดขึ้น
ความเร็วในการพูด 62%
1 นิ้วปัดลง
ความเร็วในการพูด 56%
ก็คือเพิ่มและลด มันก็ทำได้มานานแล้ว แต่อันเนี้ย มันมีใหม่ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามัน เดี๋ยวฟังอีกครั้งหนึ่ง
หน้า10คุณปรับระดับเสียงและความเร็วในการพูดของการช่วยเหลือพิเศษได้ในการตั้งค่า TalkBack เสียงและการสั่นเมื่อเปิด TalkBack คุณจะปรับการตั้งค่าเสียงเหล่านี้จากหน้าจอใดก็ได้
หลายคนบอกว่ามันไม่เพิ่มจริงๆ Google TalkBack เพิ่มนะครับ คือเขาเพิ่มมาเมื่อคุณเข้าไปในการตั้งค่า TalkBack แล้วก็ไปที่หัวข้อเสียงและการสั่น จะมีเมนูให้เราปรับความเร็ว และมีเมนูให้เราปรับเสียงในการตั้งค่าตรงนี้เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าเขาเพิ่มมาจริงๆนะ แต่ว่าปรับข้างนอกเร็วกว่าเนอะเขาปรับข้างนอกเร็วกว่า โอเค ปัดขวามา
ระดับเสียงของการช่วยเหลือพิเศษใช้1นิ้วกดบนหน้าจอค้างไว้แล้วกดปุ่มเพิ่มหรือลดระดับเสียง
อันเนี้ย มันทำได้มานานแล้ว ทำได้ตั้งแต่ TalkBack 14 หรือ 13 14 แล้วใช่ไหมผมก็เริ่มงงกับเขาแล้ว 13 แล้วก็คือเอา 1 นิ้วแตะตรงกลางหน้าจอ
คุณปรับระดับเสียงและความเร็วในการพูดของการช่วยเหลือพิเศษได้ในการตั้งค่า
เนี่ย
TalkBack เสียงและการสั่นเมื่อเปิด TalkBack คุณระดับเสียงของการช่วยเหลือพิเศษใช้1นิ้วกดบนหน้าจอค้างไว้แล้วกดปุ่มเพิ่มหรือลดระดับเสียง
เดี๋ยวนะ เนี่ยผมเอานิ้วแตะบนหน้าจอนะครับนิ้วแตะนิ้วโป้งผมแตะค้างบนหน้าจอไว้แล้วกดปุ่มเพิ่มเสียงที่ด้านข้างตัวเครื่อง กดปุ่มเพิ่มเสียงอีกทีหนึ่ง แล้วคราวนี้ผมลองปัดขวา
ความเร็วในการพูดใช้3นิ้วปัด
เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นเอ้ยมันก็จะดังมากขึ้น คือเอานิ้วแตะแช่ไปเลยแล้วก็1นิ้วกด ปุ่มลดเสียงที่ด้านข้างตัวเครื่อง1นิ้วกดลดเสียงด้านข้างตัวเครื่อง ระดับเสียงของการช่วยเหลือพิเศษก็จะเนี่ย
ถัดไปปุ่ม
เบาลงหน่อยนึงแล้วเนี่ยแล้วก็อันนี้เขาบอกอะไรนะ
ความเร็วในการพูดใช้3นิ้วปัดขึ้นหรือลงจนกว่าคุณจะได้ยินเสียงความเร็วในการพูด
อ๋ออันนี้ก็เหมือนกับที่ผมสาธิตนะความเร็วในการพูดเนี่ย
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษความเร็วในการพูด
เนี่ย3นิ้วปัดขึ้นหรือปัดลงเจอความเร็วการพูดแล้ว1นิ้วปัดขึ้นเพิ่มความเร็ว
ความเร็วในการพูด 62% ความเร็วในการพูด
1นิ้วปัดลงลด
56%
ความเร็วนะครับ ก็ ถ้าคนที่เคยใช้ได้อยู่แล้ว ก็ใช้ต่อไปแต่ถ้าเครื่องไหนยังเมื่อก่อนทำไม่ได้แบบนี้ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูเพราะมันเป็นการใช้งานที่มาพักหนึ่งแล้วก็น่าจะให้ทุกเครื่องใช้แบบเดียวกันทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับ ใช้แบบเดียวกันถ้าได้อัปเดตเป็น 14.2 กับ TalkBack ของ Google เนาะ ปัดขวามาครับ
ถัดไปปุ่ม
ไปดีกว่าเคาะไป
คำสั่งและภาษาใหม่สำหรับอักษรเบรล
อ๋อคำสั่งและภาษาใหม่สำหรับอักษรเบลตัวนี้ผมปัดให้เพื่อนๆฟังแต่ว่าผมคงสาธิตไม่ได้ปัดขวามา
ตอนนี้จอแสดงผลอักษรเบรลรองรับคำสั่งที่จะช่วยให้คุณทำสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการเล่นหรือหยุดสื่อชั่วคราวเปลี่ยนไปใช้แป้นพิมพ์ถัดไปตลอดจนไปที่ตัวควบคุมส่วนหัวหรือลิงก์อื่นดูรายการคำสั่งทั้งหมดได้ในการตั้งค่า TalkBack จอแสดงผลอักษรเบรลคำสั่งอักษรเบรลมีภาษาอักษรเบรลเพิ่มเติมพร้อมให้บริการด้วย
อ๋อ ก็คือถ้าใครมี Braille Display มันจะมีปุ่มให้เรากด กดรับสาย กดเล่นเพลง กดหยุดเพลง กดหน้า home กดอะไรคงมีคำสั่งอะไรเยอะขึ้นอย่างนั้นนะครับ แต่ผมไม่มีสาธิตไม่ได้เนาะปัดขวามาครับ
ดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอักษรเบรลในภาษาต่างๆ
ภาษารองรับไทยยังอ่ะหมดแล้ว
เสร็จสิ้นปุ่ม
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ รองรับไทยยัง ปัดขวามาที่ปุ่มเสร็จสิ้นแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งปั๊บ
การตั้งค่า TalkBack
โอเค กลับมาที่การตั้งค่า TalkBack เหมือนเดิมนะครับ เราปัดขวามาไปดูดีกว่าว่าที่เขาบอกอ่ะ ปัดขวามา
เสียงส่วนหัว2จาก 18การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ3จาก 18การพูดรายละเอียด4จาก 18เสียงและการสั่น5จาก18
เสียงส่วนหัวปัดขวามา ขวามา ขวามา เสียงและการสั่นเนี่ยครับ5จาก18ลอง1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับ
เสียงและการสั่น
แล้วคราวนี้ปัดขวามาครับ
นำทางขึ้นปุ่ม
นำทางขึ้นก็คือปุ่มย้อนกลับนั่นเองครับ ปัดขวามาครับ
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ1จาก7อยู่ในรายการ7 รายการ
เนี่ย ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษมาปรับเพิ่มลดในนี้ได้ครับ อยากจะปรับเพิ่มระดับเสียงของTalkBack ปัดขวามาครับ
50% จุลภาคระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษแถบเลื่อน
เนี่ย แล้วเราปัดขึ้นเพิ่มตรง 50% เนี่ยคือระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ 1 นิ้วปัดขึ้นเพิ่ม
57%
1 นิ้วปัดขึ้นเพิ่ม
64%
1 นิ้วปัดขึ้น โอ้ยดังไป
71%
1 นิ้วปัดลงมาที่ 50 1 นิ้วปัดลง
64% 57%
1 นิ้วปัดลง
50%
เนี่ยอันนี้คือเท่าเดิมก็คือปรับเพิ่ม แต่ผมว่าปรับข้างนอกอ่ะ3 นิ้วปัดขึ้นปัดลงแล้ว1 นิ้ว3 นิ้วปัดขึ้นปัดลงเลือกง่ายและเร็วกว่า แต่นี้เผื่อไว้เผื่อว่า คุณปรับข้างนอกไม่ได้ ก็มาปรับ ทางเนี้ยข้างในการตั้งค่า TalkBack โดยตรงได้ ปัดขวามา
ความเร็วในการพูดของ TalkBack 2จาก7
ปรับความเร็ว ความเร็วของ TalkBack ได้จากตรงนี้ที่เขาใส่มาให้มีเมนูในการตั้งค่า TalkBack เองจริงๆ ปัดขวามาครับ
8%จุลภาคความเร็วในการพูดของ TalkBack แถบเลื่อน
โอ้เนี่ย 8% เนี่ย ปัดขึ้น
9%
ปัดขึ้น
10%
ปัดขึ้น
11%
ปัดขึ้น
12%
ทำไมตัวเลขมันไม่เท่ากันเนาะ ตัวเลขข้างนอกเป็น 60 ตัวเลขตรงนี้เป็น 8-9% เอง ปัดลง
11% 9%
ปัดลงปัดลง
8%
8% แล้วกัน ประมาณนี้ ปัดขวามาต่อ อันนี้คือความเร็วปรับจากตรงนี้ได้ ปัดขวาครับ
เสียงเตือนเปิดสวิตช์3จาก 7
อ๋ออันนี้ของเดิมเหมือนเดิมละ เปิดปิดเสียงเตือน เปิดปิด
ระดับความดังของเสียงเตือน 25% ของระดับเสียงพูด4จาก7
เนี่ย ระดับความเร็ว ระดับความดังของเสียงเตือนก็ 25 50 100 แล้วแต่ตั้งเนาะ
การลดเสียงลดระดับเสียงอื่นๆที่กำลังเล่นอยู่เมื่อ TalkBack พูดเปิดสวิตช์5จาก7
การลดระดับเสียงก็เป็น audio ducking เนาะ ก็อันนี้ก็ของเดิม อันนี้ผมเปิดไว้อยู่
การสั่นเตือนปิดสวิตช์6 จาก7
การสั่นเตือนเวลาที่ TalkBack เวลาปัดแล้วจะสั่น ถ้าชอบก็เปิด ถ้าไม่ชอบก็ปิดได้ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม หมด
คุณสามารถปรับการตั้งค่าเสียงบางรายการของ TalkBack อย่างรวดเร็วจากหน้าจอใดก็ได้
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วเราย้อนกลับออกมานะครับ
การตั้งค่า TalkBack
สิ่งที่เพิ่มอีก โอ้ยังไม่จบอีก เริ่มง่วงแล้ว
การตั้งค่า TalkBack นำทางขึ้น
ปึ๊บ
ฟีเจอร์ เสียง ส่วน การตั้งค่า การพูดรายละเอียด 4จาก 18 เสียงและการสั่น 5จาก 18
เดี๋ยวผมปัดขวามาอีกนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เสียงและการสั่นปัดขวามา
การควบคุม ส่วนหัว 6 จาก18
การควบคุม
ปรับแต่งโฟกัส 7จาก18
ปรับแต่งโฟกัสก็ อาจจะมีย่อยๆลงไปนะ อันนี้สำหรับคนสายตาเลือนลางนะ เหมาะกับการไปปรับโฟกัสนะครับ อุ้ย เสียงตัวเองเป็นไรเนี่ย ไม่ชอบเสียงตัวเองเลยครับเพื่อนๆ ปัดขวาครับ
ปรับแต่งท่าทางสัมผัส8จาก18
ปรับแต่งท่าทางสัมผัส อยากจะปรับ 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว ปรับได้นะครับ ก็น่าจะมีพวกคำสั่งใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเนาะ ปัดขวาครับ
ปรับแต่งเมนู9จาก18
ปรับแต่งเมนูก็คือเมนู1นิ้วลงเลี้ยวขวาหรือ3นิ้วปัดขึ้นปัดลงเนี่ยให้มันมีเมนูอะไรอยู่ในนั้นมั่งก็เคยสาธิตไปแล้วนะครับ ก็มันน่าเหมือนจะมีอะไรใหม่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ลองเข้าไปสำรวจได้ แต่เอาหลักๆที่เขาแนะนำปัดขวามา
ปิด proximity sensor เพื่อหยุดเสียงพูดเปิดสวิตช์10จาก18
อันนี้ proximity sensor เวลาเราโบกมือเนาะให้หยุดพูดต่อนะครับผมปัดขวามาครับ
คำอธิบายอัตโนมัติสำหรับไอคอนรูปภาพและข้อความในรูปภาพ11จาก 18 แสดงรายการที่1ถึง 11จาก 18 ปิด
นี่ครับที่เขาบอกไว้หัวข้อนี้ครับคำอธิบาย
คำอธิบายอัตโนมัติสำหรับไอคอนรูปภาพและข้อความในรูปภาพ11จาก18
เคาะเข้าไปเลยครับตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าใหม่ของ TalkBack 14.2 เคาะเข้าไปปุ๊บ
คำอธิบายอัตโนมัติ
คำอธิบายอัตโนมัติครับปัดขวามา
นำทางขึ้นปุ่ม
ตัวนี้คือปุ่มย้อนกลับนะครับปัดขวามา
อธิบายไอคอนเปิดใช้งานสำหรับไอคอนที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้น1จาก3อยู่ในรายการ 3 รายการ
อันนี้คือคำอธิบายอะไรนะ
นำอธิบายไอคอนเปิดใช้งานสำหรับไอคอนที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้น1จาก3อยู่ในรายการ3 รายการ
อธิบายไอคอน ให้อธิบายเฉพาะไอคอนที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้นอยากจะเปลี่ยนก็1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
อธิบายไอคอนโดยอัตโนมัติ
ก็มีให้เลือกเป็นอัตโนมัติ
ฟังคำอธิบายเมื่อคุณหยุดอยู่ที่ไอคอน
หรือ
ไม่ได้เลือกไว้ไอคอนทั้งหมดปุ่มตัวเลือก1จาก3อยู่ในรายการ 3 รายการ
ตัวเลือกที่ 1 คือ ไอคอนทั้งหมด ไม่ได้เลือกไว้ถ้าต้องการเลือกก็1นิ้วแตะ2ครั้ง
เลือกไว้
แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนก็ปัดขวามา
ไม่ได้เลือกไว้เฉพาะไอคอนที่ไม่มีป้ายกำกับปุ่มตัวเลือก2จาก3
ไม่ได้เลือกอยู่ตอนนี้ซึ่งตอนแรกเขาเลือกอยู่อะเฉพาะไอคอนที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้นเอาเป็นเหมือนเดิมแล้วกันก็ถ้าอยากเลือกตัวเลือกนี้ก็1นิ้วแตะ2ครั้ง
เลือกไว้
ปัดขวามาครับ
ไม่ได้เลือกไว้ไม่ต้องอธิบายไอคอนปุ่มตัวเลือก3จาก3
ใครไม่ต้องการอธิบายอะไรเลยก็1นิ้วแตะ2ครั้ง ซึ่งผมแนะนำว่าให้เลือก1หรือเลือก2พอ3อย่านะ2ดีที่สุด1 1ก็แล้วแต่บางคนถ้ารำคาญก็เลือก2แต่3มันอย่าไปเลือกให้มันมีไว้ดีกว่าเนาะอันนี้หมอคอมบอกไว้ เหรอปัดขวามาต่อครับ
ลบการดาวน์โหลดปุ่มไม่อยู่ในรายการ
ลืมบอกไปของผมไปกดดาวน์โหลดไว้แล้วใครที่เข้ามาแล้วมันต้องให้กดดาวน์โหลดอย่าลืมกดดาวน์โหลดต่อเน็ตด้วยนะมันถึงจะดาวน์โหลดได้อันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วมันถึงขึ้นปุ่มลบมันต้องดาวน์โหลดมาใช้เพราะมันใช้แบบออฟไลน์นะครับเพื่อนๆปัดขวามาครับ
ตกลงปุ่ม
ตกลงปัด1นิ้วแตะ2ครั้งตกลงเลย
คำอธิบายอัตโนมัติ
ต่อมา
อธิบายไอคอนเปิดใช้งานสำหรับไอคอนที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้น1จาก3อยู่ในรายการ 3 รายการ
อันนี้คืออธิบายไอคอนปัดขวามาต่อครับ
อธิบายรูปภาพเปิดใช้งานสำหรับรูปภาพทั้งหมด2จาก3
อธิบายรูปภาพเนี่ยผมเลือกไว้ ทั้งหมดเลย1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเราเลือกตัวเลือกอื่นได้ไหมครับ1นิ้วแตะ2ครั้ง
อธิบายรูปภาพโดยอัตโนมัติ
อธิบายรูปภาพโดยอัตโนมัติครับปัดขวามา
ฟังคำอธิบายเมื่อคุณหยุดอยู่ที่รูปภาพ
ถ้าคุณหยุดที่รูปภาพเขาจะอธิบายออกมาแต่ก็เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะเบื้องต้นทั้งไอคอนทั้งรูปภาพเลยปัดขวามาครับ
เลือกไว้รูปภาพทั้งหมดปุ่มตัวเลือก1จาก3อยู่ในรายการ3 รายการ
เลือกไว้ก็คือรูปภาพทั้งหมดเลยปัดขวามาต่อ
ไม่ได้เลือกไว้เฉพาะรูปภาพที่ไม่มีป้ายกำกับไว้ปุ่มตัวเลือก2จาก3
รูปภาพที่ไม่มีกำกับถ้าคุณอยากเลือกตัวนี้ก็1นิ้วแตะ2ครั้งปัดขวามา
ไม่ได้เลือกไว้ไม่ต้องอธิบายรูปภาพปุ่มตัวเลือก3จาก3
แต่คุณไม่อยากให้อธิบายรูปภาพเลยก็เลือกตัวเลือกนี้แต่ผมแนะนำว่าเลือก1หรือเลือก2นะครับ3 อย่าเลือก เอาเลือกเป็นหัวข้อนี้
ไม่ได้เลือกไว้เฉพาะรูปภาพที่ไม่มีป้ายกำกับไว้ปุ่มตัวเลือก2จาก 3เลือกไว้รูปภาพทั้งหมดปุ่มตัวเลือก1จาก3
หรือตัวเลือกนี้ ก็คือเอารูปภาพทั้งหมด หรือรูปภาพที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้น เลือกแค่2ตัวเลือกนี้พอที่หมอคอมบอกไว้ อ่ะ แล้วเราก็ปัดขวาไป
ไม่ได้ไม่ได้ลบการดาวน์โหลดปุ่มไม่อยู่ในรายการ
เหมือนกันครับ เข้ามาตรงนี้ถ้าใครต้องมันต้องกดปุ่มดาวน์โหลด ตัวคำอธิบายภาพของรูปภาพก็อย่าลืมกดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นลบแบบนี้แสดงว่าคุณโหลดเสร็จแล้ว ปัดขวามาที่
ตกลงปุ่ม
ตกลงครับ1นิ้วแตะ2ครั้งไป
คำอธิบายอัตโนมัติ
อ่ะกลับมาที่เดิมอีกแล้วคำอธิบายอัตโนมัติลองปัดขวาสำรวจต่อ
อธิบายข้อความในรูปภาพ
ขวาต่อ หมดแล้วเหรอ
อธิบายข้อความในรูปภาพปิดโปรแกรมพันหน้าจอรอบคอบอยู่
อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว
อธิบายข้อความอธิบายรูปอธิบายนำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ
หมดแล้วครับ กดย้อนกลับหรือนำทางขึ้นเลยครับ1นิ้วแตะ2ครั้งออกมา
การตั้งค่า TalkBack
แล้วคราวนี้ปัดขวามา
การพูดรายละเอียดสีเสียงการปรับแต่งปรับแต่งปรับแต่งมิด
ปัดขวามาใหม่นะครับ
ปิด proxy คำอธิบายอัตโนมัติสำหรับไอคอนรูปภาพและข้อความใน
มีอะไรใหม่ครับปัดขวามา
อักษรเร็วส่วนหัว12จาก 18 แสดงรายการที่ 9ถึง18จาก18
นี้อักษรเบลผมคง ไม่ได้เข้าไปเนาะเพราะว่า ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดนัก
แป้นพิมพ์อักษรเร็ว13จาก 18จอแสดงผลอักษรเร็ว14จาก 18
นะครับ เนี่ย3 หัวข้อนี้ถ้าใครมี Braille Display หรืออยากจะพิมพ์เป็นคีย์บอร์ดเบลบนหน้าจอ TalkBack ด้วย TalkBack ก็ลองดูได้นะ
ทั่วไปส่วนหัว15 จาก 18บทแนะนำและความช่วยเหลือ16จาก 18
ทั่วไปส่วนหัวครับต่อครับ ใครอยากเรียนรู้การใช้งาน TalkBack เบื้องต้นก็มาเข้าบทแนะนำตรงนี้ได้ปัดขวามาครับ
การตั้งค่าขั้นสูง17จาก18
การตั้งค่าขั้นสูงก็น่าจะคล้ายๆเดิมเนาะ มีอะไรใหม่ไหมลองเข้าไปสำรวจกันได้เนาะมีอะไรใหม่ที่น่าสนใจ
เปิด TalkBack ที่ Play Store เวอร์ชัน TalkBack ปัจจุบัน 14.2 18จาก18
นี่ก็เป็นเวอร์ชัน TalkBack ใหม่เนาะ 14.2 ในปลายเดือนเมษายน 2567 นะครับประมาณนี้เนาะ
การตั้งค่าขั้นสูง 17จาก 18 การตั้งค่าขั้นสูง
ลองไปเข้าไปดูในการตั้งค่าขั้นสูงดีกว่ามีอะไรมั่ง มีอะไรใหม่หรือเปล่า
นำทางขึ้นปุ่มเสียงส่วนหัว1 จากพูดรหัสผ่านพูดรหัสผ่านเสมอเปิดสวิตช์2จาก15
เสียง พูดรหัสผ่านก็เหมือนเดิมนะ แนะนำว่าตรงนี้ใครที่ปิดไว้พูดรหัสผ่าน อย่าลืมเข้ามาในการตั้งค่าขั้นสูงของ TalkBack แล้วก็เปิดพูดรหัสผ่านด้วยนะ เวลาที่จะพิมพ์รหัสผ่านมันจะได้ง่ายสำหรับคนที่ใช้งาน TalkBack นะครับ อันนี้อันเดิมเหมือนเดิมปัดขวามา
การควบคุมส่วนหัวป้ายกำกับที่กำหนดเอง4จาก15
ป้ายกำกับที่กำหนดเอง
แตะครั้งเดียวเพื่อเปิดใช้งานแตะรายการที่โฟกัส1ครั้งเพื่อเปิดใช้งานเปิดสวิตช์5จาก 15
อันนี้เหมือนเดิม บางคนชอบใช้ บางคนไม่ชอบใช้ก็เลือกเปิดปิดได้ตามใจชอบเนาะ ก็คือเหมือนเราอยู่ที่ไอคอนนี้ แล้วผมก็แตะซ้ำลงไปที่เดิมทีเดียวได้เลยอย่างเงี้ย เคยสาธิตไปแล้วเนาะ ปัดขวามาครับ
ลำดับคำอธิบายองค์ประกอบสถานะชื่อประเภท6จาก15
อันนี้ก็ลำดับคำอธิบายนะครับ ก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนก็ขอให้ค่ามาตรฐานไว้ ปัดขวามาครับ
รูปแบบเวลา24ชั่วโมง7จาก15
อันนี้มีรูปแบบเวลาด้วยเหรอ ยังไม่เคยลองนะอันนี้ใหม่หรือเก่าอ่ะ ไม่เคยได้สังเกตเลย เอาเข้าไปตั้งอะไรได้มั่งครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง
รูปแบบเวลา
รูปแบบเวลาปัดขวามา
24ชั่วโมง
24 ชั่วโมง อ๋อ ที่ให้อ่านเป็น 23:50 น.
อย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณเลือกปัดขวามา
ปิดโปรแกรมพันหน้าจอรอบ 24 ชั่วโมงอยู่ในรายการหน้าต่างรูปแบบเวลา
อ๋อต้องเคาะตรงนี้เหรอเคาะตรงนี้เพื่อเปลี่ยนครับตรงเนี้ย1นิ้วแตะ2ครั้งถ้าเขาเลือกมาตรฐานเป็น24ชั่วโมงไว้เคาะเพื่อเปลี่ยนทำงาน1นิ้วแตะ2ครั้งเหรอ
การตั้งค่าขั้นสูงแสดงรายการที่1ถึง10จาก 15เสียงส่วนหัวมีพูดรหัสผ่านการควบคุมป้ายกำกับที่กำหนดแตะครั้งเดียวเพื่อลำดับคำอธิบายองค์ประกอบสถานะรูปแบบเวลา24ชั่วโมง7จาก15
ปัดขวามา เอาหลุดเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะ เอาแล้วมันปรับยังไงครับเพื่อนๆรูปแบบเวลาเขาก็เลือกเป็น24ชั่วโมงแล้วเปลี่ยนยังไง1นิ้วแตะ2ครั้ง
รูปแบบเวลา
รูปแบบเวลาปัดขวามา
เลือกไว้24ชั่วโมง
เลือกไว้24ชั่วโมงปัดขวามา
ปิดโปรแกรมเลือกไว้24ชั่วโมงอยู่ในรายการหน้าต่างรูปแบบเวลา
เอา แล้วถ้าเรา1 นิ้วแตะ2 ครั้ง
การตั้งค่าขั้นสูง
อ๋อถ้าเรา1นิ้วแตะ2ครั้งคือมันไม่เลือกเหรออ๋องง
การควบคุมส่วนหัว
เดี๋ยวนะเพื่อนๆ
ป้ายกำกับที่กำหนดเองแตะครั้งเดียวเพื่อลำดับคำอธิบายองค์ประกอบรูปแบบเวลา24ชั่วโมง7จาก15
ผมขอลองหน่อยนะ เอ้าเขาก็เลือกไว้มีอันเดียวเลยเหรอก็งงอ่ะเพื่อนๆแล้วมันเปลี่ยนไงเดี๋ยวเข้าไปใหม่
รูปแบบเวลาเลือกไว้24ความเร็วในการพูด63ความเร็ว12ชั่วโมง
อ๋อเราต้องปัดซ้ายย้อนขออภัยเพื่อนๆเมื่อกี้คือมันเลือกอยู่24ชั่วโมงเนี่ย
รูปแบบเวลาไม่อยู่ในรายการ
ผมมันไปโฟกัส24เราต้องปัดซ้ายย้อนมา
12ชั่วโมงอยู่ในรายการ
ถ้าเราต้องการ ให้อ่านเป็น12ชั่วโมงอย่างตอนบ่ายโมงก็เป็น1นาฬิกา2นาฬิกาเป็นรูปแบบแค่1 12ชั่วโมงพออย่างเช่นตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5ตี 6ตี 6ไม่มี6โมงเช้าจนถึงเที่ยงพอถึงเที่ยงปุ๊บพอบ่ายโมงก็เป็น1นาฬิกา2นาฬิกา3นาฬิกาแต่ถ้าเราเป็นรูปแบบ24ชั่วโมงพอถึง12นาฬิกาปุ๊บบ่ายโมงก็เป็น13นาฬิกา2โมงเป็น13นาฬิกา14นาฬิกาอย่างเงี้ยถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็มาที่
12ชั่วโมง
12ชั่วโมงแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้ง
การตั้งค่าขั้นสูงแสดงรายการที่1 การควบคุมส่วนหัวพูดรหัสผ่านพูดรหัส
เนี่ย ตอนนี้ก็ รูปแบบเวลาก็จะเป็นเดี๋ยวนะเพื่อนๆ
การควบคุมป้ายกำกับแตะครั้งเดียวลำดับคำอธิบายรูปแบบเวลา12ชั่วโมง7 จาก 15
รูปแบบเวลาก็เปลี่ยนได้นะครับก็คุณอยากใช้เดี๋ยวผมลองใช้12ชั่วโมงดูพักนึงว่าผมชินไหมถ้าไม่ชินเดี๋ยวกลับไป24ชั่วโมงก็มาเปลี่ยนได้ในการตั้งค่า TalkBack แล้วมาที่การตั้งค่าขั้นสูงนะครับแล้วก็มาที่รูปแบบเวลาก็เลือกเปลี่ยนเป็น24ชั่วโมงได้มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่เมื่อมีก็มาปรับได้เนาะปัดขวามา
ลดความล่าช้าของการประกาศหน้าต่างเปิดสวิตช์8จาก15
ลดความล่าช้าตรงนี้มันดีอยู่แล้วเปิดไว้นะ
การพิมพ์และแป้นพิมพ์ส่วนหัว9จาก 15
การพิมพ์และแป้นพิมพ์ก็เหมือนเดิมเนาะก็คือเขามาเลือกว่าจะแตะยกแตะ2ครั้งหรือมันมี3แบบใช่ไหม
ค่ากำหนดการพิมพ์กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นแล้วจึงยกนิ้วขึ้น10จาก15 แสดงรายการที่2ถึง10 จาก 15
อันนี้ผมก็ใช้วิธีการลูบบนหน้าจอแล้วยกขึ้นก็เข้าไปเปลี่ยนแบบกันได้นะครับตรงนี้ซึ่ง ปัจจุบันมี3แบบใช่ป่ะเพื่อนๆเนาะ3แบบตรงนี้ก็ของเดิมอันนี้ของเดิมไม่น่าจะเปลี่ยนหรือมันมีแบบเพิ่มเดี๋ยวลองเคาะเข้าไปเลือกดู
ค่ากำหนดการพิมพ์
ปัดขวามา
กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นตัวอักษรแล้วจึงยกนิ้วขึ้นแต่2ครั้งที่แป้นอื่นๆ
อ๋ออันนี้เป็น เจอ เจอกอไก่แล้วยกขึ้นแล้วค่อย1นิ้วแตะ2ครั้ง ก็ที่ไหนก็ได้มั้งก็พิมพ์กอไก่ตัวต่อไปครับปัดขวามา
เลือกไว้กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นแล้วจึงยกนิ้วขึ้น
อันนี้พอเจอกอไก่ยกนิ้วขึ้นก็พิมพ์เลยใช่ไหมปัดขวามาครับ
ปิดโปรแกรมเลือกไว้กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นแล้วจึงแตะสองครั้ง
มันมีแค่นี้เหรอ กด เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันมี3แบบเดี๋ยวเพื่อนๆฟังดีๆ
ค่ากำหนดการพิมพ์กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นแล้วจึงแตะสองครั้งอยู่ในรายการ
กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นแล้วจึงแตะ2ครั้งอันนี้อันที่1นะต่อมา
กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นตัวอักษรแล้วจึงยกนิ้วขึ้นแตะสองครั้งที่แป้นอื่นๆ
อ๋ออันแรกอ่ะ เดี๋ยวฟังดีๆนะสับสนนะสับสนไหมมันมี3แบบนะ ค่าที่ผมเลือกไว้คือตัวนี้
เลือกไว้กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นแล้วจึงยกนิ้วขึ้น
กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นแล้วจงยกนิ้วขึ้นอันนี้คืออย่างเช่นเราลูบมาเจอกอไก่พอยกนิ้วขึ้นปุ๊บมันพิมพ์กอไก่เลยอันนี้คืออันที่1นะแต่เป็นตัวเลือกที่3อันนี้คือตัวเลือกที่3ของผมนะ
กดเลือกไว้กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นแล้วจึงยกนิ้วขึ้น
ผมเจอหอหีบปุ๊บยกนิ้วขึ้นก็พิมพ์หอหีบเลยอย่างเช่นผมลูบไปเจอหอหีบยกนิ้วขึ้นก็พิมพ์หอหีบเลย ตัวเลือกที่2
กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นตัวอักษรแล้วจึงยกนิ้วขึ้นแตะสองครั้งที่แป้นอื่นๆ
ถ้าเราอยู่ที่ตัวนี้นะ ถ้าผมอธิบายผิดไปยังไงก็ขออภัยนะช่วงนี้มันกี่โมงนะจะ 2 ทุ่มแล้วนะผมอยู่ที่ for fun ยกนิ้วขึ้นยังไม่พิมพ์นะแล้วผมแตะตรงไหนก็ได้บนหน้าจอตึกๆก็จะพิมพ์ for fun อันนี้ใช่ไหมใช่เนาะ ใช่แล้วตัวเลือกแรก
กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นแล้วจึงแตะสองครั้ง
กดแตะไปเจอดอเด็กแล้วต้องอยู่ที่เดิมแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งที่เดิมไปนะอย่าไปแตะที่อื่นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปพิมพ์ตัวอื่นนะเพื่อนๆนะ ผมว่า ทางที่ดีเราเลือกใช้ตัวที่ทางตัวนี้
กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นตัวอักษรแล้วจึงยกนิ้วขึ้นแตะสองครั้งที่แป้นอื่นๆ
ตรงเนี้ยเราเลือกใช้ตัวเลือกที่2กับ
เลือกไว้กดค้างไว้เพื่อเลือกแป้นแล้วจึงยกนิ้วขึ้น
ตัวเลือกที่3รู้สึกว่าคุณทิติวัฒน์วิถีชอบนะครับเคย สาธิต เรื่องนี้ไปแล้วนะครับว่ามันต่างกันยังไงระหว่าง3ตัวเนี้ยนะ อันนี้ก็ของเดิมแต่ทำเขียนภาษาแล้วเรามึนนะเพื่อนๆเดี๋ยวย้อนกลับออกมาก่อน มีอะไรอีกไหม
การตั้งค่าขั้นสูง ลำดับคำอธิบายองค์ประกอบรูปแบบลดความลับการพิมพ์ค่ากำหนดการหน่วงเวลาการแตะค้างเมื่อพิมพ์3วินาทีค่าเริ่มต้น11จาก15แสดงรายการที่6ถึง15จาก15
ฟืบ อันเนี้ยการหน่วงเวลาถ้าใครรู้สึกว่าเป็นบนแป้นพิมพ์มันเร็วไปหรือช้าไปก็ไม่เข้าไปแล้วเพิ่มลดได้นะแต่ว่าค่ามาตรฐานตั้งไว้3วิบางคนรู้สึกว่าคิดนานอ่ะแต่อยู่หอหีบนานเกินคือแต่นานๆมันก็จะ เขาตั้งไว้3วิเนาะอย่างเงี้ยก็เข้าไปเลือกเปลี่ยนได้ในการหน่วงเวลาอยู่บนแป้นพิมพ์เนาะ
แป้นพิมพ์ลัด12จาก15
นี่คือเข้าไปดูแป้นพิมพ์ลัดนะครับผมอ้าวตอนนี้คนข้างตัวโทรมาแล้วเนาะ
การตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ 13จาก 15
ตอนนี้การตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วเนาะ โอเค อย่างไรก็ตามอ่ะมีประมาณนี้แล้วกัน
Pixel Launcher หน้าจอหลัก1จาก 4แบตเตอรี่ 70%สัญญาณโทรศัพท์เต็มสัญญาณว่ากำลังบันทึกหน้าจอรูปภาพ
เดี๋ยว มันดึกแล้วเนาะ เนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปก่อนเลยกัน 2 ทุ่มกว่าแล้วอ่ะ
หน้าต่างแจ้งเตือน
ไปแล้วเขาโทรตามแล้ว แม่คงหาอะไรมากินยามดึกนะก็พบกันได้บริการหมอคอมเปิดวันที่ทำการเนาะยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้ววันหยุดที่ผมป่วย ก็ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงสายด่วน1414กดเลย1414แล้วกด9แล้วกด1นะครับ
การตั้งค่าด่วน
แล้วก็
จุลภาคบ้าน ระบบควบปิดบลูทูธสวิตช์จุลภาคบ้านเปิดบันทึกหน้าจอหยุดสวิตช์อยู่ในเพจเจอร์
เดี๋ยวนะครับ เนี่ยผมใช้บันทึกหน้าจอบนมือถือเหมือนกันไปแล้วครับสวัสดีครับ